ปอมุนศรีเจนใจเจ้า
อ๋อแปลงขึ้นมาสักปีพศอย่างนะครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าร้อยห้าเจ้าเนี่ย ปอจะเขียนไว้ติดเสาไว้นี่เจ้า
อ๋อ
นี่จะศาลาในหมู่บ้านนี่นะเจ้า
การแปลง พอจำชื่อได้ก่อครับ
ปอปีปอปีการเมฆเจ้า
พ่อปีกาดเมฆเป็นสลากเก้าเลยเนาะ
เจ้า เจ้าเป็นศาลาเก่าเลย
บ้านหลังนี้แปลงแบบเอามือกันหรือว่าจ้างต่างขอครับนี่
เออคือมันเป็นญาติพี่น้องกันเนาะเอามือกันเจ้า ช่วยกันแปลงแล้วก็
อ๋อ
ฮือเปิ้นมาช่วยแปลงแล้วก็อีปอก็ไปช่วยเปิ้นแปลงอีนะเจ้า
อ๋อเอามือกันนะครับเนาะ
เจ้าเอามือ
แล้วไม้ล่ะครับเอามาจากไหนท่านสท
ไม่นี่ปอปอตีปออู้ไว้นี่เปิ้นว่าเปิ้นใจซื้อเอาตีตังแม่ใจป่อง
โอ้
ไม่เสานี่เจ้า
อืม
แปลไม่เสา
อ๋อ
เสานี่มันจะเป็นเสาไม่แดงเพราะว่ามันจะทนนี่นะเจ้าเพราะว่านะเปิ้น
เอาเปิ้นเลือก
เจ้าต้องเอาไม้ตีเป็นแก่นปวกมันมากินดีนี่นะเจ้า ก็ต้องใจไม้แดงเอาเนี่ยไปแล้วก็เลยไปซื้อเอาตีแม่ใจ
อ๋อ
โอ้กะ
อ๋อ
อืม
พอแล้วพ่อมาอยู่บ้านนี้ปีไหนครับ
โอ้
แต่งงานตอนนั้นพ่ออายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
ปีสามสามเนาะอืม
อืมครับผม
พอเขามาอยู่พ่อตอนนั้นสภาพบ้านเป็นจะไดพ่องครับที่พ่อหัน
สภาพบ้านตอนนั้นกระเบื้องมันเป็นกระเบื้องโบราณนะกระเบื้อง
หลังคาแล้วครับ
ครับ
เจ้าเป็นเป็นกระเบื้องทำเองนะที่เปิด
เป็น เป็นใจ ใจเกาะนะครับ
ใจ
กระเบื้องปูนสั้นแม่งก็ครับ
ใช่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 
เจ้ากระเบื้องปูนสั้นอ่า
กระเบื้องปูนสั้นเนาะ แล้วเป็นบ้านสองชั้นครับพ่อ
สองจันครับ
เจ้า
สองจันยกพื้น
ยกพื้น
ครับยก
ยกยกสูงประมาณไหนครับ
เจ้า
ยกสูงประมาณเนี้ย
ประมาณประมาณนี้เจ้า
ครับ
คือยกยกสูงจากดินขึ้นมาสักประมาณเพ่
เจ้า
ครับ
นะครับเนาะ
เจ้าแล้วก็ใจไม้ปู
แล้วไม่ปู
อ๋อแล้วก็มีไม้ปู
ไม้ปูแหมข้าจานหนึ่งแล้วบนปูแหมจานหนึ่งอ่ะเจ้า
แม่ที่ทำสองชั้นเพราะขายครัวครับ
เจ้าขายครัว
อีพ่อขายหรืออีแม่ขายครับตอนนั้นน่ะ
อ่าอีอีแม่ขายแม่ อ่าแม่แม่ของแม่ของเจ้านี่เนาะเป็นคนขายอ่าขายของจ้าง
แม่ของสทเนาะแม่อุ้ยชื่ออย่างนะครับ
แม่อุ้ยจอยเจ้า
แม่อุ้ยจ่อยในรูปนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า
เปิ้นขายครัวอยู่ข้างล่างก็เลยแปลง
เจ้าเปิ้นจะขายของชำเจ้า
อ๋อแล้วตอนนั้นอยู่กันกี่คนครับท่านสท
ตอนนั้นนี่แม่จะมีลูกอยู่สี่คน แล้วก็แยกครอบครัวไปเนาะก็เหลือเจ้าอยู่นี่อยู่กับแม่นี่
อ๋อ อ๋อครับ
เจ้าประตูเดิม ประตูเดิม อันนี้ก็ประตูเดิม อันนี้ก็ประตูเดิม
ครับ
อ๋อ
เอามาทำ
คือผมค่อนข้างจะมาทำใหม่เยอะอยู่ตรงนี้นะเปลี่ยนแปลงก็คือ กระทำรอบบ้านเนี่ยคือผมมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้หมดเลยเพราะว่าปลวกมันกินไม้ครับปลวกมันขึ้น
อ๋อ
จะหลุมนี่
พอพอฝนตกปุ๊บนี่แมงเม่าอย่าบินเต็มบ้านเลย
นี่ทั้งหมด
ครับผมก็เลยต้องรื้อเพราะว่ามันมีมีปลวกอยู่ในนี้ก็
อ๋อ
ผมก็เลยไปเจอปลวก อันใหญ่เลย
โอ้โห
ผมก็เลย เทเนี่ย
แล้วก็คือเรารื้อคำว่ารื้อนี่รื้ออะไรออกไปพ่องครับแม่
รื้อฝาบ้านเนี่ยเจ้า
ฝาชั้นล่างนะครับเนาะ
หน้าฝาบ้านชั้นล่างแล้วก็ไม่ปูปื้นตรงนี้รื้อออกหมดเลย
รื้อออกหมดเลย
ครับ
เจ้ารื้อออกหมด
ข้างล่างนี่ออกทั้งหมด
ออกทั้งหมด
ออกทั้งหมดเลย
เจ้าแต่เหลือไว้ตั้งกัดตั้งบน
ครับผม คือเหลือไว้เนี่ยช่วงบนนี่เขามาแตะครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นส่วนประกอบฝากับ
มัน
เจ้า
พื้นเป็นหลักนะพ่อเนาะเอาออกเลย
เจ้า
มัน
แล้วที่ว่าเหลือก็คือประตงประตูนะครับเนาะ
ครับผมครับ
เจ้า
อ๋อ
ประตูนี่ประตูที่เหลือไว้ตรงนี้
อ๋อเปิ้ลใช้เวลาก่อสร้างเมินกว่าไหม
หมายถึง
ช่วงเวลาที่เปิ้ลก่อสร้างบ้านครั้งแรกเนี่ย ปีศูนย์
โอ้โหมัน
ปีศูนย์ห้า
เจ้าปีศูนย์ห้าเดี๋ยวนี้มัน
บอกอู้อู้ถึงว่าระยะเวลาการสร้าง
อะไรล่ะ อย่าได้ทำตอนนั้นเขา
ก่อนก่อสร้างของเปิ้ลก็จะแล้วนะครับ
อู้เขาก็บ่ฮู้เนาะว่าเหมือนก็เพราะว่าเฮาน้อยอยู่เนาะตอนนั้นเราก็ได้สักประมาณขวบสองขวบเนี่ย
โอ
ได้เออเจ้าจะได้ประมาณขวบเนี่ยตีว่าแปลงบ้านหลังนี้นะ
้ โอ
บัดเดี๋ยวนี้เฮาห้กสิบห้า
ก็มาทำนะครับ
อ๋อ
เนี่ยผมก็ทำขึ้นมา
อันนี้ไอ้เหลี่ยมหันหักไม้มันงามก็เลยเอามาย่าเอง
ผมชอบประมาณเนี้ยผม อันอย่างที่มันใจมัน
ชอบงานไม้นะครับเนาะ
เออเออ
ชอบงานไม้ชอบที่มันเป็นของเก่าเนาะ
ครับ
อนุรักษ์ไว้ตึงเหมือนลือแบบนี้ เปิดจ้างคนมาแปลงมามามาทำที่บ้านเลย
เนี่ยมันเป็นแบบนี้
แผ่นละกี่บาทนะแม่เนี่ย
มีตะขอบเกาะโอ้ตะกอนมันก็น่าจะ
นี่นี่นี่ด้านด้านที่จะไปกองกองก็ไม่
อ๋อ
เนี่ย
โอ้
อ่ะมันขี้ฝุ่นนะเจ้าเขาก็เลยมาลื้อเอากระเบื้องนี่เขาซิงใส่
แล้วมันมีการซุดตัวด้วย บ้านมันซุดตัว
กระเบื้องเก่าแล้วก็เลื้อยทิ้งไปเลยนะแม่เนาะ
เจ้า
อ๋อ
นี่ครับ
นั่นเป็นพื้นน่ะ
อ๋อนี่ครัวไฟคือมันจะอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้อ๋อ
ครับ ครับมันเป็นไม้
หมอเพียที่จะเอาขี่น้ำ
ครับ
หินหน้าแล้วก็จะมีคมเมื่อเอาหนัง
ครับ
อ่าบ้านบ้านปอตะกอนนี่มันก็จะยุบมาตั้งในนี่น้อยก็ขึ้นจ้าน่ะ เป็นบ้านบะเกาก็งามมันขึ้นบ้านแล้วก็มันก็จะแยกเป็นสองอันนี้เนาะ
อ๋อ
ข้างซ้ายนี่จะเป็นห้องครัวห้องขวาตั้งขวานี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องนอนนี่ก็จะแปลงยาวเนาะเพราะลูกหลายเนาะ
อ่า
เออก็จะแปลงหลายห้อง เออคือก็มางามแล้วเขาก็จะมีแยกออกมาแล้วก็จะมีจานกรเพราะว่าจานกรนี่มันต้องมีทุกหลังจานกรนี่นะ
ครับ
เอาไว้นั่ง
เออ
ปื้นถนนตรงนี้เพราะถนนตรงนี้เป็นเราทำเป็นร่องน้ำตะกอน แล้วทีนี้เป็นจะทำถนนเป็นแมคโครมาขุดมาขุดมาผมก็เลยเก็บขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
เจ้าขึ้นตั้งไว้บนนี่กว่ามันพวก
อ๋ออันนี้เป็นของเก่าของบ้านเหรอแม่
เจ้าถึงไม่ห้องน้ำเนี่ยได้ละเออนะ
โอ้นี่นะ โอ้ไม้ห้องน้ำ ไม้ตั้งบ่อง อ๋อรูปทรงของรั้วเป็นจะเอี้ยครับล่ะ
ครับทรงของรั้วมันจะขึ้นตั้งแต่ที่ผมขึ้นมาเนาะ
อ๋อ
แล้วผมก็เลยเก็บมาแต่ก่อนมันก็สูงประมาณ
อ๋ออันนี้ส่วนไหนของบ้านฝาเหรอครับ
คือร่องน้ำ ส่วน ส่วนไอ้บางใบ บางใบ
บางใบคือตรงไหนที่
นี่ บางใบคือตัวที่อยู่กับบนเปิดบนนั่นน่ะนั่นน่ะ
ตรงไหนแม่
ขอบ
ตรงขอบแน่เหรอ
เจ้า
ตรงเป็นน้ำย้อยนะครับล่ะ
ครับผมมันรุด